เอาละครับ ตอนนี้เพื่อนๆอยู่ในช่อง Boss Garage Original นะครับ วันนี้เราอยู่กับ Elf นะครับ เป็น Moto 4 Tech นะครับ นี่ เป็น Fully Synthetic นะครับ เป็นสังเคราะห์แท้ 100% นะครับ เบอร์เริ่มต้นของเขาจะเป็น 10W50 นะครับ แล้วก็จะมี 60 นะครับ มี 10W50 15W50 แล้วก็น่าจะเป็น 20W60 หรือว่า 10W60 เนี่ยแหละผมไม่มั่นใจนะครับ เพราะผมไม่ค่อยได้ใส่เบอร์พวก 50 ขึ้นไปอยู่แล้วนะครับ ส่วนใหญ่รถผมจะเป็น Honda นะ ติดเล่มจะเป็นเบอร์ 30 นะครับ โอเวอร์ได้ 1 เบอร์ก็คืออาจจะใช้งานหนัก อาจจะเป็นคนขับรถกระแทกกระทันนะครับ ไม่ได้ใช้ชีวิตประจำวัน ใช้ออกทริปนะครับ เดินทางไกลๆอย่างเงี้ยอาจจะขยับมาแค่ 40 นะครับ แล้วก็ถ้าเป็น Yamaha ก็เริ่มต้นติดรถบางรุ่นอาจจะ 30 เหมือนกันนะครับ แต่รุ่นที่ผมมีส่วนใหญ่จะเริ่มต้นที่ 40 นะครับ โอเวอร์ได้ 1 เบอร์ก็คือ 50 นะครับ อาจจะเลือกรถที่ใช้นิดนึงนะครับ หรือว่าจะเป็นรถเก่าๆนะครับ ก็เบอร์ 50 ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นขวดสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็รูปโลโก้เป็นสีแดงนะครับ ก็ไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่นะ ถ้าพูดถึงอะไม่ค่อยมีคนพูดถึงนะ แต่ก็เดี๋ยวใช้ไง จะได้รู้เผื่อจะบอกว่าเฮ้ยเคยใช้ยังเงี้ยบางอย่างอะผมใช้ไปแล้วนะ แต่ว่าผมไม่ได้ถ่ายอย่างเงี้ย ผมก็เลยต้องใช้ซ้ำนะครับ ก็มีนะครับ อะไรประมาณนี้นะ บางทีใช้หลายครั้งนะครับ เอลเนี่ยเป็นน้ำมันที่ผลิตให้กับน่าจะศูนย์ kawasaki ด้วยนะครับ เป็นน้ำมันติดศูนย์นะครับ เอลเป็นผู้ผลิตให้นะครับ อันนี้น่าจะคร่าวๆนะครับ ถ้าไม่ผิดพลาดอะไรนะครับเป็นปริมาณ 1 ลิตรนะครับ ได้ทอพอเรียบร้อยนะครับนะตัวนี้พวกนี้ก็สแกนได้นะครับ ปกตินะ ก็ลองสแกนดูนะครับตัวนี้น่าจะเป็นกรุ๊ป3นะครับ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ แต่จากการคาดเดาน่าจะเป็นกรุ๊ป3แล้วก็มีสารเติมแต่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือเปล่านะครับ ประมาณนั้นนะ ผมก็ไม่มั่นใจนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูประสิทธิภาพกันนะครับ ประสิทธิภาพเนี่ย อันนี้ใส่ไป10,000 โลนะครับ ใส่ไปแค่10,000 โลนะครับใส่ไปแล้วพอเริ่มสัก 6,000 นะครับ 6,000 นิดๆไม่ถึง 7,000 นะครับ มันก็เริ่มจะ drop ลงนะครับ แต่0ถึง 6,000 กว่าๆเนี่ย ลื่นนะครับ ลื่นปกติเลยนะครับ แต่ต้องใส่ในรถที่มันเหมาะสมกับเบอร์ด้วยนะครับ ถ้าไปใส่แบบอาจจะไปใส่เวฟอย่างเงี้ยนะครับ อาจจะหนืดไปหน่อยนะครับ อาจจะแบบการปกป้องก็ไม่ดีนะครับ แล้วก็กินกำลังเครื่องยนต์นะครับ ต้องเลือกรถดีๆนะครับ เบอร์ที่สูงกว่า 40 อะนะครับ ก็ลื่นนะครับก็ลื่นใน สังเคราะห์ร้อยทั่วไปนะครับลื่นเท่าๆกับสังเคราะห์ร้อยทั่วไปนะครับ แล้วก็ อัตราการระเหยนะครับ ปานกลางนะครับไม่ได้ระเหยยากแล้วก็ไม่ได้ระเหยง่ายจนเกินไปนะครับก็หมื่นโลก็อาจจะมีลดไปบ้างนะครับอาจจะมีลดไปบ้างก็หมั่นตรวจเช็คระดับน้ำมันเครื่องด้วยนะครับถ้าจะใส่ถึงหมื่นโลนะครับ 6,000 กว่าไม่เกิน 7,000 เนี่ยก็จะเริ่ม drop ลงนะครับความลื่นเนี่ยนะครับ ส่วน พวกการเข้าเกียร์อย่างเงี้ยนะครับการเข้าเกียร์ก็ กลางๆแล้วกันนะครับกดเข้า ง่ายนะครับปกติกึบกับกึบกับง่ายๆนะครับไม่ได้ยากแต่อย่างใดนะครับก็ปกติดีนะครับเพราะว่ามันก็ MA2 อ่ะเนาะ มันก็ดีในระดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับเพราะมันเป็นสังเคราะห์ 100% ด้วยนะครับ ก็ปกติดีนะครับ ส่วน การชาร์จล้างนะครับ ถือว่าทำได้ดีเหมือนกันนะครับทำได้ดีเลยนะครับ การชาร์จล้างทำได้ดีนะครับหมื่นโลเนี่ย ถือว่าโอเคเลย นะครับ ก็ มันไม่เชิงว่ามีอะไรประทับใจมากแล้วก็ไม่เชิงว่า ไม่ได้รู้สึกแย่นะครับก็คือมันกลางๆนะครับถ้าใครอยากลองใช้เอลก็ลองใช้ได้นะครับบางคนอาจจะเป็นแฟนคลับน้ำมันเครื่องยี่ห้อนี้อยู่ก็ได้นะครับ น้ำมันเครื่องมันก็ ค่อนข้างดีนะ น่าจะเป็นแบรนด์ของฝรั่งเศสหรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะครับ ใครรู้ก็ลองบอกหน่อยแล้วกันนะครับ น่าจะของฝรั่งเศสแหละ นะครับ คุณภาพก็ดีนะครับผม บอกได้เลยว่า 6-7 พันสบายๆนะครับลื่นๆเลยแล้วก็ไปยันหมื่นนะครับใช้ได้ นะครับ การระเหยก็กลางๆนั่นแหละอย่างที่ผมบอก นะครับ feel น้ำมันเครื่องก็จะเป็นแนวแบบ ปานกลางนะครับไม่หนืดไม่ลื่นไม่หนืดไม่เหลวจนเกินไปนะครับหมายถึงว่า ไม่ข้นแล้วก็ไม่ใสจนเกินไปคือ feel มันเฉยๆอะกลางๆเลยอะผมจะบอกไงดี feel มันประมาณเนี้ยกลางๆนะครับ สงสัยอะไรก็ถามใหม่แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะตอบให้นะ คิดไม่ออกจริงๆอะคือใช้แล้วมันแบบไม่ได้รู้สึกแย่แล้ว <laughs> ไม่ได้รู้สึกดีอะกลางๆเฉยๆไปนะครับ เอาไปว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ